น้ำข้นๆแซ่บๆครับเผ็ดๆครับโอ้จวดๆเด้อครับเด้อจวดๆเด้อเบิ่งดูครับพี่น้องครับอุ้ย สุดสุดสุดจัดสุดจัดครับสุดจัด สุดยอดครับไป สุดจัดครับพี่น้องครับเบิ่งเอ้ยกุ้งครับ ตัวใหญ่งามๆครับจัดเลยครับพี่น้องครับ ใส่คำใหญ่ๆโลดบ่ครับพี่น้องครับโอ้ย จัดเลยครับจัดจัดจัด แซ่บครับพี่น้องแซ่บแซ่บ